<coughs> Yo เอ้ย Yo ตอนนี้ผมเจอเธอครั้งแรก ยอมรับว่ามันเสียวซ่านไม่อยากไปกับเธอแค่2 ต่อ 2เดี๋ยวผมจะทำเธอเสียวไส้มีหนุ่มๆมากมายเธอคงอาจจะเหลียวบ้างแต่ผมเจอสาวๆไปผมก็ไม่อาจที่จะมองหรือว่าไปเหลียวได้ถ้าจะบอกให้ไปหาผมจะหาหนทางแม้จะต้องฝ่าหิมะตกหรือว่าต้องฝ่าฝนไป แล้วผมจะไม่บอกเธอว่าฝ่าฝนมาผมจะไปหาเธอแล้วไม่ว่าไกลหรือว่าแห่งหนใด Yeah ผมจะฝ่าให้หมดถึงแม้ว่าเป็นพายุผมแค่อยากจะนอนตักกอดเธอและอยากจะสุข และเคยทำเธอน้อยและด่าเป็นชุดผมก็จะไม่ทำให้เธออายผมยอมตายถึงแม้ผมจะไปนอนในคุก ชอบตาสระอิแล้วก็ริมฝีปากถ้าเธอโกรธให้บอกและเธอชอบเอาปลายนิ้วมาแตะศีรษะผมก็อยากให้กอดแล้วก็ถ้าผมทำอะไรไม่พอใจแล้วก็อยากให้ด่าให้สอกและถ้าผมยื่นหน้าไปให้โขกก็แค่อยากให้กอด Yeah ผมก็ชอบตอนที่เธอยิ้มผมก็โคตรมีความสุขเลยและไม่อยากจะให้ใครมามองเดี๋ยวต่อยตาหลุดเลยชอบตอนที่เธอด่าแม่งโคตรน่ารักโคตรจะมีความสุขเลยและช่วงเวลานี้แม่งโคตรจะมีค่าไม่อยากให้ใครหน้าไหนมาหยุดเลยอยากจะจับเธอไปโคตรหอมไม่ได้ขึ้นสวรรค์ก็ไม่เป็นไรผมก็มีความสุขในนรกต่อและก็ต้องขอโทษที่ชอบมองหน้าเธอเป็นเวลานานและตัวเธอก็ยัง take care ดีเหมือนเธอเป็นนางพยาบาลและผมชอบเธอที่นิสัยไม่ผิดพิสัยไม่ใช่อาณาจารย์ผมก็รอคอยเธอตลอดรอแค่เธอมาปลอบมีแค่เธอตลอดที่ผมรอมานานแค่เธอมองที่ตาเธอก็อาจจะรู้ว่าตัวผมนั้นไม่โคตรพยายามและเธอเป็นของขวัญชิ้นเดียวที่ผมนั้นรอมาตลอดและผมนั้นรอมานาน Yo.